สวัสดีครับวันนี้นะครับคันแรกประเดิมดีครับ Toyota Hilux Travo Overland สีเทานมครับไฟ แอล อี ดี สวยงามมากเลยครับไฟ แอล อี ดี ลูกค้ามาตกแต่งครับลูกค้าเก่านะครับดั้งเดิมของเรานะครับมาตกแต่งเพิ่มเติมแม็กกับยางนะครับแม็กเลือกของดีของแท้ครับ Lenso Jager Lightech นะครับตัวนี้ เป็น Lenso Jager Lightech นะครับเป็นสีดำเงา ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Flow Forming ครับ แต่ว่าในของ Lenso เขาจะเรียกว่า Lightech ก็คือเป็นเทคโนโลยีรีดเบานะครับ รีดเบา รีดเย็นเพื่อให้ล้อของเรานะครับ มีน้ำหนักเบาที่สุด ตัวนี้เป็นลายก้านวายยอดฮิตของพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังนิยมมากเลยครับ ลายก้านวายยางนะครับ อันนี้ผมบังคับเลยว่าพี่ตัวนี้เถอะดีแน่นอนนะครับ ก็คือ Bridgestone Alenza นะครับ ตัวนี้ สองหกห้า หกสิบ แปด ครับ Alenza เกรดพรีเมียมนะครับ โครงสร้างแข็งแกร่ง เนื้อยางนุ่ม รีดถนนดี รีดน้ำดี ตัวนี้ผมการันตีเลยนะ ที่อื่นว่ายังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยตัวนี้เป็นยางกลุ่ม เอส ยู วี พี วี ที่ดีที่สุดในตลาดสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมใช้หมดแล้วทุกแบรนด์ตัวนี้ Make in Japan เป็นยางปานีตยางพิถีพิถันนะครับแล้วยางที่มีคุณภาพสูงนะฮะอ่ะโอเคครับ ตัวนี้ล้อ Lenso นะครับ Lightech สีดำเงา gloss black ยาง Bridgestone Alenza นะครับหล่อดูดีครบสเต็ปนะครับฝากไว้ด้วยครับกับอีกหนึ่งแนวทางการแต่งรถสำหรับ Toyota Hilux Travo Overland สีเทานมสี่ประตูคันนี้นะครับเดี๋ยวเราตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันว่าจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันไปฮะ